สุดทนย้ายมาตรงนี้ดีกว่านะลูกแม่แต่ท่านนะขออนุญาตเพื่ออายาเป็นสำคัญจะบอกฉันแล้วมาเข้าเฝ้าแล้วไม่ยังห่าง สรจ๊ะจ๊ะขอรองพ่อพ่อขอบใจมากเค่ะแม่เลยนะข้าหลวงเออทำไมถึงมาเคลืนเฝ้าช้าจังเละจ๊ะนั่นแหละสิจ๊ะหม่อมฉันติดธนติดนิดหน่อยนะเพคะนราธิวาสมาช้าเลยเกินนะลูกครับติดตรงต่อเวลาเลยลูกก็พอดีว่ามีคนเกามันกวนใจนิดหน่อยนะครับพ่อเฮ้ยเขาในเช้าเพื่อใจยามสำคัญวันนี้ก็หม่อมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องอูประเทศ กับประเทศทุกการจะต้องเจรจาตกลงกันไม่อย่านี้เราตกเป็นเมืองขึ้นต้องส่งสวยสารก่เครื่องรราชบัญาัติประจำปีนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะเก็บเหย่ยวสักเท่าไรต้องรู้ทุกส่งให้ทุกการประเทศหกสิบสี่สิบไม่ถึงเจ็ดสิบสามสิบเราได้ไปถึงครึ่งส่งได้โปรดเถิดต้องแก้ปัญหาในคานี้รู้ไหมครับผมท่านท่านนะ แต่หญิงเนี่ยเป็นกษัตริย์หญิงจะไปเสู้รบบกมือกับเขาเห็นทีก็คงจะไม่ได้แน่เช่นอย่างนั้นหญิงควรจะทําเช่นไรท่านรารท่านเห็นมันไปเห็นว่าอย่างไรบ้างกระอมคิดว่าไปในคานี้พวกตาประเทศกับเรา้อมูไม่ต้องทำศึกทำสงครามกันเพียงแต่ว่าอาศัยฝีมือลามือวิชาความสามารถของลูกชายเจ้ากระหม่อมนรธาและก็สองคนด้วย ไปด้วยกันไปขอต่อรองแสดงสักยภาพเพื่อเราเองสามารถปกครองตนเองได้โดยไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของเขากระบอกคิดว่าข้อนี้พระองค์ท่านคงจะมีความเมตตาต่อเราด้วยทุกสิ่งดีเหมือนกันนะเป็นที่าฬาที่กระบจะเห็นข้อนี้มีความคิดเห็นเช่นไรบ้างกระบอกชันนรธาก็มีความคิดเห็นตรงกันกับท่านพ่อเพทายลูก ตอนนี้เนะี่ยแผ่นดินตองอูตกต้องเป็นเมืองขึ้นของพวกการมาช้านานแล้วกระหม่อมฉันก็พร้อมที่จะไปปลดแอกออกจากบ่าให้กับชาวตองอูทุกๆคนไม่ใช่เพียงแค่เพื่อเอาหญิงสิชเบียร่า,าเพออเพลงเดียเท่านั้นแต่เพื่อทุกคนบนฝื่นแผ่นดินต,อ,อ,อ,ตองอูพี่ยาค่ะเพื่อชาวตองอูจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นบ้างนะพี่ยาค่ะถ้าทุกคนคิดเห็นเช่นเดียวกันคุณเช่เห็นด้วยนะไปค่ะหญิงก็จะทําตามทุกคน เพราะฉะนั้นการเดินทางเข้าสู่แอนดีูุกาประเทศหญิงจะขอยกกองเกียรติยศเพื่อไปเจรจาก,กับท่านอา่าเพราะฉะนั้นท่านรรธาจาพยะแผ่นดินตองอู <c oughs> จะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับท่านแต่หากไม่ว่าครั้งนี้ท่านทำสำเร็จไม่ว่าท่านต้องการสิ่งใดหญิงจะให้ท่านทุกอย่างเว้นไว้ไม่แต่ดาวกับเดือน เป็นพระมหากรุณารเกล้าวรถกระบอกไม่ยากละอิสระภาพวองหวงพ้องต้องอยู่อยู่ที่ลูกข้าอะไรคาห์ไม่เงไปดูแลด้วยแม่ก็ีหวังอนที่นี่จะทำนด้เิน้าเก่งอยู่แล้ว่ไหนก็ฉันเอาโ่น จะนรองธอสมองแสกออกกันบ้างนในครนีความร้าองใจควางราของเอเปนเสียงความจรงเท่น้นที่ความหวังจะจบดีอเดียกา เฮ้ยองาหลับคงสมหวังจังใจเราเรเ่มเดินจูนัดหาเราสองคนเออเอยไปด้วยเพอเช่วยเมตตาน้ำขึงไปขึ้นฟ um> ื้นมาคุยกันไปเลยมัน้อยใจไป